สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น L3408DT นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถ สามัญประจำบ้านนะครับ มีติดไร่ติดสวนนะครับ เป็นรถพื้นฐานนะครับ ราคาไม่โดดมากนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ยอดนิยมอยู่นะครับสำหรับ L3408 นะครับ เป็นรถ 34 แรงนะครับ กลางค่อนไปทางเล็กนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เผื่อดันเผื่อไถใช้งานอะไรส่วนตัวนะครับ ถือว่าเอาได้นะครับ แต่รถก็มีการปรับสภาพนะครับ เพราะว่ารถก็เก่าแล้วอย่างคันกงคันเกียร์อะไรอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีการดัดแปลงอะไรนะครับ สีเสือก็มีการปรับสภาพให้นะครับ ไฟเฟยเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ด้านท้ายพวกแขนยกนะครับ แขนยกต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เสาโครงหลังคาไม่มีรอยสนิมกินนะครับรถไม่ได้ลงนาน้ำนะครับ ยางก็สภาพดีทั้ง4เส้นนะครับ พวกนี้ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรนะครับ ตอนคัดซีลล้ออะไรพวกนี้มีเปลี่ยนนะครับ ตามอายุการใช้งานพวกแป๊บไฮดรอลิกมี ร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับพวกอันนี้ลูกหมากคันส่งหน้าเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ บูทหน้าบูทตุ๊กตาคันหน้านะครับทำให้ใหม่หมดแล้ว น้ำปกตินะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องก็ไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าโอเคละสำหรับ L34 นะครับ เครื่องติดง่ายเครื่องไม่หลวมเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็ปรับให้ในส่วนของเอาว่าหลักๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังนะครับ แล้วก็ พวกคานหน้าอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันเจออยู่แล้วนะครับ มันด้วยอายุของรถนะครับ ประมาณเกือบๆ15 ปีนะครับงั้นก็เรื่องปกติ น้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติ รถเวลาวิ่งเร็วๆนะครับ มันก็จะมีเสียงบ้างนะครับ ประมาณเกียร์2นะครับ ก็น่าจะเป็นเกียร์ที่เขาใช้ไถใช้อะไรนะครับ ส่วนมากแล้วก็ เกียร์3เกียร์4 high ก็ประมาณนั้นนะครับ ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไร คันนี้ก็มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 209,000 บาทนะครับ300 กิโลเมตรแรกก็ส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับ แล้วก็พวกกรองทั้งหมดนะครับ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็เติมให้เช็คระดับให้นะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 0994945351 ขอบคุณมากครับ